ทำแปลงผักไฮโดรโปรนิกส์ขายควบคู่ไปกับการทำสวนสัตว์ขนาดเล็ก มีม้าและเต่าซูคาต้าให้เด็กๆขี่เล่น พร้อมให้อาหารสัตว์อีกหลายชนิด ที่ฟาร์มผักนะคะ มีชื่อว่าอยู่กันด้วยฟาร์มรัก ตั้งอยู่ในซอยโรงไม้ ถนนรักจันทร์ ตำบลนาตาล่วง อำเภอเมือง จังหวัดตรังนะคะ เจ้าของคือนายนฤพนธ์ จรูญวรรธนะ อายุ 47 ปี ซึ่งตั้งใจเนรมิตสวนผักไฮโดรโปรนิกส์นะคะ ให้เป็นสวนผักปลอดภัย ใจกลางเมืองตรัง บนเนื้อที่ 2 ไร่นะคะ โดยมีผักชนิดต่างๆ รวมถึงผักสลัด โดยทำควบคู่ไปกับการเปิดสวนสัตว์ขนาดเล็กนะคะ ซึ่งมีทั้งม้าแคระ ม้าพันธุ์ต่างประเทศ แกะ แพะ กระต่าย เต่าซูคาต้า ไก่ซิลกี้ หนูแกสบี้ และก็นกแก้วนะคะ โดยสัตว์แต่ละตัวนะคะจะมีชื่อเรียก เพื่อให้จดจำได้ง่าย และมีการจำหน่ายลูกไก่ซิลกี้ ลูกกระต่าย ลูกเต่า หนูแกสบี้ ให้สำหรับคนที่พร้อมจะดูแลจริงๆเท่านั้นนะคะ เพื่อให้มั่นใจว่าสัตว์ทุกตัวจะมีบ้านหลังใหม่ที่อบอุ่น และไม่ทอดทิ้งกัน โดยเด็กๆสามารถขี่หลังม้าได้นะคะ ขี่หลังเต่าชูก้าได้ด้วย อุ้มไก่ซิลกี้ก็ได้ และเล่นกับนกแก้วได้ เพราะสัตว์ทุกตัวนะคะ ถูกฝึกให้เป็นมิตรกับทุกคน มาตั้งแต่เล็กทำให้เชื่อง ทุกคนสามารถสัมผัสได้ ที่ฟาร์มดังกล่าวนะคะ จะเปิดให้เข้าชมได้ทุกวัน ยกเว้นวันจันทร์และวันอังคารนะคะ ที่ปิดให้บริการ ส่วนราคาอาหารเลี้ยงสัตว์นะคะ ขายแก้วละ 20 บาท เพื่อให้เด็กๆได้ป้อนอาหารสัตว์ ขี่ม้าคนละ 150 บาทต่อรอบ และยังมีม้าให้เช่านอกสถานที่อีกด้วยนะคะ
ตอนนี้วันเสาร์โอเค
โอ้อร่อยจังเลยกระต่ายบอกว่าอร่อยจังเลยค่ะ เออ งำงำงำ
จริงเขาไม่กลัวเลยไอเรานี่กลัว นี่
เอาครับขาไปเลยแบบนี้ เอาจัดกระโปรงดีๆก่อน จัดกระโปรงให้ดีๆก่อน นั่งตัวตรงๆเลยครับจัด
ไก่แล้วก็ตัวเล็กๆนะกระต่าย
ตอนนี้ก็ ถือว่าไปในแนวทางที่ดีครับผมเพราะว่าตอนนี้จะเป็นกลุ่มที่ชัดเจนเลยว่าเด็กๆคือถ้าเกิดมาที่ตรังก็คือจะไปเที่ยวไหนก็คือเด็กๆก็คือจะมาเที่ยวที่นี่กันก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไปที่อื่นกันอะไรแบบนี้ครับหลักๆครับผม
หรือว่าเขาซื้อลูกพันธุ์อะไรไปเลี้ยงเพาะพันธุ์ขายด้วยไหมคะ
คือสัตว์ที่นี่ส่วนใหญ่เราจะเป็นสัตว์ที่หลักๆเลยเริ่มต้นจากสัตว์ที่เราเลี้ยงเองนะครับเหมือนกระต่ายกับหนูเนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่เราเลี้ยงเล่นที่บ้านแล้วเราก็เพาะลูกมันออกมาแล้วก็มาไว้ที่นี่ให้กับเด็กๆมันก็เลยค่อนข้างจะเชื่องแล้วก็การทำวัคซีนอะไรเราก็ทำทุกอย่างครบนะครับ ถามว่าอุ้มได้ไหมกระต่าย ธรรมชาติของกระต่ายคืออุ้มได้แต่มันจะดีด แล้วเรากลัวว่าเดี๋ยวมันจะข่วนเด็กอะไรนี้แล้วก็ ในเรื่องของหนูแกตบี้เนี่ยที่เป็นลูกอ่ะเราก็สามารถหยิบเอามาให้เด็กๆอุ้มได้เอามาจับรูปถ่ายรูปได้นะครับส่วนเต่าตัวเล็กๆเนี่ยเอามาอุ้มถ่ายรูปได้หมดเลยนะครับตัวใหญ่นี้เด็กคนเล็กๆก็ขึ้นไปนั่งหลังเต่าถ่ายรูปได้ ครับในเรื่องของไก่เนี่ยไก่ก็จะมีไก่ซิลกี้เนี่ยจะมี อยู่ตัวหนึ่งที่เด็กๆจะชอบมาถ่ายรูปกันชื่อสมทรงตัวเมียตัวดำๆเขาจะอุ้มถ่ายรูปคนนั้นก็อุ้มได้ครับส่วนแกะอะไรเนี่ยก็จับได้หมดสัมผัสได้หมดส่วนใหญ่สัตว์ที่จะสัมผัสได้หมดโดยเฉพาะม้า ม้านี่เข้าไปถ่ายรูปใกล้ๆได้เลยไปกอดเขาอะไรถ่ายรูปได้หมด
รวมสัตว์ที่ใจซื้อลูกพันธุ์เข้าไปด้วยไหมคะ
ลูกพันธุ์คือพูดกันตรงๆว่าเราจะดูว่าเขาซื้อเพราะว่าเขารักสัตว์จริงไหมเหมือนเด็กบางคนอยากได้เฉยๆแต่เอาไปเป็นภาระผู้ปกครองเราก็จะบอกเขาว่า ถ้าเป็นไปได้ก็คือเราเลี้ยงให้แล้วเนี่ยพามาดูที่นี่ดีกว่ามาชมที่นี่ดีกว่าแต่ถ้าเขาอยากได้จริงๆเราก็จะดูว่าเขาตั้งใจเลี้ยงยังไงอะไรเงี้ยครับเราอยากให้คนที่เขาแบบรักจริงๆไปเลี้ยงสงสารเขา